สวัสดีครับ สำหรับวันนี้จะเป็นตัวอัปเดตของตัวแฮกเกม Pokemon Go iOS นะครับผมเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดสี่ นะครับผม ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับ สำหรับตัวแฮกตัวนี้นะครับ จุดเด่นอยู่ที่การเช็คค่า ไอ วี ด้วยตัวโปรแกรมเองไม่ต้องไปหาโปรแกรมอื่นครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการฟักไข่หรือหาแคนดี้ให้บัดดี้นะครับ สามารถกดที่รูปตัวธงนี้ได้เลย แล้วตัวเกมของเรานะครับจะทำการเดินเป็นวงกลมให้สามารถวางโทรศัพท์ทิ้งไว้ได้ทั้งคืนแน่นอน สำหรับตัวอัปเดตตัวนี้นะครับผมที่เพิ่มเข้ามาเลยก็คือโปเกมอนเรดาร์นะครับ หลังจากเรากดแผนที่ไปแล้วนะครับผม ในแผนที่จะแสดงตำแหน่งของโปเกมอนชนิดต่างๆนะครับที่เกิดออยู่ไหนเอ่ย อ่าเนี่ยครับ มันจะกระจุกเป็นอย่างนี้เลย เราก็จะรู้เลยว่าตรงจุดไหนนะครับมีโปเกมอนอะไรเกิดอยู่ และสำหรับหลายๆคนนะครับผมที่มีปัญหาว่าเห็นเงาโปเกมอน เห็นเงาสนอแลก เห็นเงาตัวนู้นตัวนี้ แต่ว่าเดินหาทั้งวันก็ไม่เจอนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมเวลาเราเดินไปเนี่ย ถ้ามีโปเกมอนอยู่ในระยะนะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปเนี่ยครับ มันจะขึ้นเป็นวงกลมแล้วก็รูปเงาของโปเกมอนตัวนั้น เราก็สามารถกดที่สัญลักษณ์นั้น อ่าเนี่ยครับ มันก็จะเจออย่างนี้เลย อ่า เดี๋ยวเดินเดินให้ดูอีกทีนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ สมมติเราเดินอยู่แถวนี้ ไม่ขึ้นเงาเลย โอเคนะครับ จะขึ้นเป็นรูปแล้วก็กดที่สัญลักษณ์เลยปุ๊บ เนี่ยครับ ตัวเกมเราก็จะเดินไปหาเองเลยครับ นี่ ง่ายๆแค่นี้เองครับผม โอเค ยังไงคลิปนี้ผมก็จะไม่สอนวิธีการลงนะครับ สำหรับวิธีการลงสามารถเข้าไปดูคลิปก่อนๆได้เลยนะครับ ใครชื่นชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม สำหรับใครที่ต้องการติดตามอัปเดตใหม่ๆก็กดปุ่ม Subscribe ไว้ได้เลยครับ ผมจะหาอัปเดตใหม่ๆมาแจกเรื่อยๆแน่นอน สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ